กรี๊ดเปิดภาพนางเอกโผล่ฉลองวันเกิดไฮโซหนุ่มหลังมีข่าวสะบั้นรัก อีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเสียดายมากหลังทราบข่าวจากวงในว่าเขาเลิกกันแล้วระหว่างเชียร์ฑิฆัมพรและ บิ๊กธนพลเบญจรงคกุลแต่ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาพูดยืนยันแต่อย่างใด จนหลายคนก็พากันลุ้นให้กลับมาคืนดีกันจำนวนมากและภาวนาเป็นแค่เรื่องราวงอนกันเฉยๆล่าสุดแฟนคลับใจฟูเบาฟูเบาเมื่อหนุ่มบิ๊กโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมฉลองวันเกิดสุดอบอุ่น แต่ที่ทุกคนโฟกัสก็คือมีสาวเชียร์อยู่ในเฟรมด้วยไปร่วมฉลองวันเกิดนั่งข้างๆหนุ่มบิ๊ก บอกเลยค่ะว่างานนี้หลายคนก็ต่างลุ้นหนักมากกับความสัมพันธ์ของคู่นี้ อย่างไรก็ตามรอฟังจากปากเจ้าตัวกันอีกครั้งนะคะ